ทีนี้จากข้อมูลเมื่อกี้นี้เราเปลี่ยนใหม่เป็นเอา แปดชั้นนะคะแปดชั้นนะคะแปดชั้นชั้นละ ประมาณแปดตัวเพราะวิธีการของเราก็คือ เริ่มนับตั้งแต่ต้นจะเริ่มจากน้อยไปหามากเมื่อกี้ตัวที่น้อยที่สุดของเราอยู่ที่สามสิบสี่ถามว่าเริ่มต้นตรงนี้ที่สามสิบสี่เลยได้ไหมตอบได้ น้อยกว่าได้ไหมได้ทำไม เพราะอะไรเพราะสามสิบสี่ก็อยู่ในชั้นที่หนึ่งเหมือนเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นสามสิบห้าได้ไหมตอบไม่ได้เพราะตัวต่ำสุดของเราอยู่ที่สามสิบสี่ถ้าสามสิบห้าก็แสดงว่าตัวที่น้อยที่สุดของเรานั้นจะไม่มีปุ่มอยู่นั่นเอง เข้าใจหรือยังคะถ้าตัวต่ำของเราคือสามสิบสี่จะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อจะต้องต่ำกว่าสามสิบสี่เป็นต้นไปสามสิบได้ไหม ตอบได้นะคะสามสิบก็ได้ถ้าเป็นสามสิบเริ่มต้นที่สามสิบ เราก็นับไปเลยค่ะกี่ตัวลูกแปดตัวสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามสิบเจ็ดครบแปดตัว นะคะ ครบแล้วแปดตัวสังเกตไหมลูกเห็นนะคะสามสิบสี่อยู่ไหมอยู่ค่ะอยู่ในนั้นแหละ นะคะต่อไป สามสิบเจ็ดแล้วก็เป็นสามสิบแปดนับต่อไปอีกค่ะแปดตัวเลยสามสิบแปด นับตัวมันด้วยนะลูกนะ สามสิบแปดเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวมีวิธีการลัดให้
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าเก่งมาก ต่อไปชั้นที่สามค่ะสี่สิบหกบวกเลยค่ะ บวกเลยค่ะ
ห้าสิบสาม
ชัด เท่าไหร่นะ ห้าสิบสามคนอื่นล่ะ คนอื่นล่ะ เนี่ยพีท ถามอะไรก็ไม่ตอบ ต่อเลยค่ะ ต่อไปคือเลขอะไร
ห้าสิบสี่ค่ะ
ค่ะ ห้าสิบสี่ถึง
หกสิบเอ็ดค่ะ
ถึงว่า ต่อจากหกสิบเอ็ดแล้วเป็นอะไรลูก ถึงชั้นเลย
หกสิบสองค่ะ
ถึง ถึง หกสิบเก้านับที่ลูกแปดตัวรวมหกสิบสองด้วยเดี๋ยวจะมีวิธีการ ต่อไป
เจ็ด
เจ็ดสิบ
มันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เจ็ด
เจ็ดสิบถึง
เจ็ดสิบเจ็ด
ถึงเจ็ดสิบเจ็ด ครบยังยัง ต่อจากเจ็ดสิบเจ็ดเป็น เจ็ดสิบแปดถึง
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า ทันไหมคะ คนอื่นทันไหม ต่อจากแปดสิบห้าเป็น
แปดสิบหก
ถึง
เก้าสิบสาม
เก้าสิบ ตะกี้เพิ่งนับอยู่เลย
เก้าสิบสาม เก้าสิบสามครบหรือยัง สูงสุดของเราคือเก้าสิบเจ็ด ยังเก้าสิบสามแล้วอะไร เก้าสิบ
เก้าสิบสี่
สี่ถึง
หนึ่งร้อยหนึ่ง
ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึง จังหวัดหนึ่งของประเทศไทย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยเอ็ด จังหวัดหนึ่ง
ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยเอ็ดไม่ใช่ร้อยหนึ่งลูกภาษาคณิตศาสตร์ไม่มีร้อยหนึ่งไม่มีร้อยเอ็ดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยจบเรียบร้อยนับซิ ครบแปดชั้นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเกินค่ะที่รัก ครูต้องการแปดชั้นค่ะ อ่าเกินค่ะเห็นไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเกินค่ะ เกินแล้วทำยังไงล่ะแสดงว่าชุดนี้ใช้ไม่ได้เห็นยังคะ ใช้ไม่ได้ ทำไงปรับใหม่ค่ะสังเกตตรงนี้ของเราคือเก้าสิบเจ็ดนะสูงสุดนะเก้าสิบเจ็ดข้อมูลชุดนี้มันอยู่ตรงนี้มันต้องไปอยู่บรรทัดนี้ทำยังไงล่ะก็ต้องถอยหลังนะคะถอยหลังตรงนี้นะคะขยับขึ้นมาเพราะสามสิบนั้นมันน้อยลงน้อยเกินไปใช่ไหมเราก็ขยับขึ้นมาใหม่เป็นสามสิบสองได้ไหมเออ หายไปเท่าไหร่ลูกลองนับดูก่อนตรงนี้หายไปเท่าไหร่ เก้าสิบสามหายไปเท่าไหร่ ถึงจะครบเจ็ด เออ เอาไม่เป็นไรวันนี้ลองลองลองเขาเรียกว่าลองสร้างก่อนเอาเก้าสิบสองนับไปให้ครบแปดตัวเก้าสิบสองบวกอะไรมองง่ายดี ไม่โทษไม่ใช่เก้าสิบสองสามสิบสอง สามสิบสองบวก
สี่สิบ
สามสิบสองบวกอะไรถึงง่ายๆบวกอะไรชั้นละแปดตัวบวกอะไร บวกอะไร
บวกบวก
บวก บวกเจ็ดสิลูกนับเลยสามสิบสองสามสองสามสามสามสี่ห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้าชั้นละแปดตัวเห็นยังคะก็แสดงว่าตัวเริ่มต้นตรงนี้ปุ๊บเราต้องการชั้นละแปดตัวต้องนับมาด้วยก็บวกเพิ่มไปอีกเจ็ดนั่นเองหลักการคืออย่างนี้ง่ายๆนะสี่สิบบวกเพิ่มไปอีกเจ็ดเป็น
สี่สิบเจ็ด
เออสี่สิบแปดบวกเพิ่มไปอีกเจ็ดคือ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบ ห้า
ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบ ห้าสิบห้าต่อไปห้าสิบหกบวกอีกเจ็ดเป็น บวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ดไปไป ก็อย่าคิดนานนี้บวกเจ็ด บวกเจ็ดอ่ะคิดนานมากเลยอ่ะ เออหกสิบสามหกสิบสามและหกสิบสี่บวกเจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดต่อไป เจ็ดสิบสองบวกเจ็ด
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เออ เจ็ดสิบเก้าแล้วเป็นแปดสิบบวกเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดต่อไปแปดสิบแปดบวกอีกเจ็ด
เก้าสิบสาม
เก้า
เก้าสิบสามถึงยังถึงยังยังเก้าสิบสามอะไรเก้าสิบสี่บวกเจ็ด
ร้อย
เฮ้ยเก้าสิบสามเหรอ
ร้อย
ลองใหม่ดิ แปดสิบแปดบวกเจ็ด แปดสิบแปดบวกเจ็ด เท่าไหร่ฮึ เก้าสิบห้าตัวเองมั่วห้ามั่ว
เก้าสอง
เลย
เก้าสิบห้าต่อไปยังไม่ครบเก้าสิบหก อืมต่อไปไหนน้ำมั่วแล้วเก้าสิบหกบวกเจ็ด ร้อยเอ็ดไม่ใช่กลายเป็นร้อยสามแล้วนับซิได้แปดชั้นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเกินอีกใช้ไม่ได้เห็นยัง เห็นยัง เอาวันนี้ลองสร้างตารางก่อนใช้ไม่ได้แสดงว่าถอยหลังไม่ได้เริ่มต้นไปใหม่เกินขาดไปเท่าไหร่เนี่ยเก้าสิบห้าเนี่ยจะถึงเก้าสิบเจ็ดขาดไปสองตัวใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ต้องขยับขึ้นมาสองตัว สามสิบสองขยับขึ้นไปสองตัวเป็นเท่าไหร่ สามสิบสี่จ้ะที่รักอ่าอ่าลองนับใหม่สามสิบสี่ต้องการแปดตัวบวกอะไรบวกเจ็ดอืมบวกเจ็ดเลย เท่าไหร่เนาะ อีกคิดนานบวกเจ็ด
สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดชั้นที่หนึ่งนะสี่สิบเอ็ดแล้วก็เป็น สี่สิบสองบวกเจ็ด
เป็นสี่สิบเก้า
อ่าสี่สิบเก้าแล้วก็เป็นห้าสิบบวกเจ็ด
สิบเจ็ด
เออต่อไปห้าสิบแปดบวกเจ็ด โอ้ยอย่าคิดนานเลยห้าสิบแปดบวก
หกสิบห้า
อะไรนะ หกสิบห้า
หกสิบห้า
หกสิบห้าแล้วก็เป็นหกสิบหกบวกเจ็ด
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามบวกเออไม่ใช่เจ็ดสามเจ็ดสิบสี่บวกเจ็ด
แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ดต่อไปแปดสิบสองบวกเจ็ด
แปดสิบเก้า
แปดสิบเก้าแปดสิบเก้าแล้วก็เก้าสิบบวกเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เจ็ดยังครบแล้วนับที่ครบ
คิดว่า
ครบแปดชั้นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดบิงโก นะคะบิงโกสรุป ทำสามอันได้อันนี้อันสุดท้ายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการหากลุ่มมันก่อนหรือหาชั้นมันก่อน ชัดเจน ไม่ต้องกังวลเห็นไหมครูลองขีดให้ดูเดี๋ยวจะได้รู้ว่าวิธีการหายังไงชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ต้องการความกว้างเท่าไหร่ไม่ต้องสนใจ หนูจุดเริ่มต้นของหนูก่อน แล้วหนูก็บวกเข้าไป แต่นี้บวกเข้าไปนั้นแต่ลืมว่านับตัวมันด้วยก็เหลือหายไปหนึ่งตัวนั่นเอง ชัดเจนนะคะ เอาละตรงนี้ได้ละคะแนน แฮร์รี่นะคะแฮร์รี่เป็นหรือยัง แฮร์รี่เป็นหรือยังเป็นแล้วนะ อันนี้ต้องการ ต้องการแปดชั้น ชั้นละแปดตัว เปลี่ยนใหม่ ข้อมูลชุดเดิม เปลี่ยนใหม่นะ ข้อมูลชุดเดิมนะ <coughs> เปลี่ยนใหม่ เอา ห้าชั้น เอ๊ะเมื่อกี้เราห้าชั้นไปหรือยังฮึ ห้าชั้นไปหรือยัง ห้าชั้นเราไปแล้ว เปลี่ยนเป็นหกชั้น ชั้นละหนึ่งจะได้กี่ตัว เอาหกสิบสามตั้งเมื่อกี้นี้หารด้วยหก ได้เท่าไหร่ลูกหกหนึ่งหกเป็นสิบนะหกห้าสามสิบ สรุปในหนึ่งชั้นต้องมีประมาณสิบเอ็ดตัว ชัดเจนนะคะ สิบเอ็ดตัวนะลูกนะ ล่างสุดของเราอยู่ที่ สามสิบสี่สูงสุดอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเอาละชั้นที่หนึ่งเริ่มต้นที่เลขอะไรดีคะ อันดับเมื่อกี้นี่แหละ ลองดูเอาละเว้ยงานนี้ หกชั้นนะชั้นละสิบเอ็ดตัว ตัวแรกเริ่มต้นที่เลขอะไรดี ถ้าสร้างตารางเป็นอย่างอื่นหาได้หมดต้องสร้างตารางให้เป็นก่อน สามสิบได้ไหมตัวเลขน้อยๆ สามสิบ ถึงเท่าไหร่ลูก ถ้าคุณเริ่มต้นที่สามสิบถึงเท่าไหร่ บวกเพิ่มไปอีกกี่ตัว สิบตัว สามสิบบวกสิบเป็น
สตอรี่อ่ะ
สี่สิบ
แบบ
สี่สิบแล้วก็เริ่ม สี่สิบเอ็ด
ห้าเอ้ยสี่เอ็ด
อ่าต่อไป ห้าสิบสองถึง บวกอีกสิบ หกสิบสอง หกสิบสามบวกสิบ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามแล้วก็เป็นเจ็ดสิบสี่บวกอีกสิบ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ตรงนี้เป็นแปดสิบห้าบวกอีกสิบ เก้าสิบห้า หกชั้นมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเกินแล้ว พอตัวต่อไปเก้าสิบหกถึง ร้อยหกใช่ไหมใช่ไหมเกินแล้วนะสามสิบไม่ได้ค่ะ เกินเท่าไหร่ เกินกี่ตัว เกินมาสองตัวมันหล่นไปตรงนี้สองตัวใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็ต้องขยับขึ้นสองตัวหลักการง่ายๆเป็น สามสิบเท่าไหร่ ขยับขึ้นสองตัว
สาม
สามสิบ
สามสองสามสี่
สาม สามสี่เอาสามสี่เลยเอาสามสองก่อนลองดูค่อยๆลองขยับจะได้เป็นสามสองบวกเพิ่มอีกสิบเป็น สี่สองสี่สองแล้วก็เป็น สี่สามอีกสิบเป็น ห้าสาม เพิ่มอีกสิบเป็น เพิ่มอีกสิบเป็น
เจ็ดห้า
เพิ่มอีกสิบเป็น
แปดหก
เพิ่มอีกสิบเป็น
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดถึงยัง เจ็บยัง
ถึงแล้ว
เจ็บแล้วนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบแล้วค่ะอันนี้ถูกต้อง ไหนลองก้าสามสิบสี่แบบที่ตัวเองพูดสิถามมาได้ไหมได้ถ้าสามสิบสี่บวกเพิ่มอีกกลายเป็น สี่สิบสี่ชัดเจนไหม ถูกนะลูกอันนี้ถูกนะสี่สิบสี่แล้วไง สี่สิบห้าถึง ห้าสิบห้า ห้าสิบหกถึง หกสิบหก หกสิบหกแล้วเป็นหกสิบเจ็ดต่อนะถึง เจ็ดสิบเจ็ดต่อไป เจ็ดสิบแปดถึง แปดสิบแปดแปดสิบแปดแล้วอะไรแปดสิบเก้าถึง เก้าสิบเก้านับสิครบไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นเหมือนเดิมถูกต้องค่ะ เห็นยังคะ ลูกจะเริ่มต้นที่ไหนก็ได้ถามว่าเริ่มต้นที่สามสิบสามได้ปะ ถามว่าเริ่มต้นที่สามสิบสามได้ไหม ชั้นแรก ได้ นะคะได้สามสิบสามก็ถึงสี่สิบสาม สี่สิบสี่ถึงห้าสิบสี่ขยับไปตัวนี้ก็จะถึงเท่าไหร่คะ ไล่ไปเนี่ยเลื่อนไปถอยถอยลังไปขึ้นไป ชัดเจน ถามว่าเริ่มต้นที่สามสิบเอ็ดได้ไหม เริ่มต้นที่สามสิบเอ็ดได้ไหม ตอบ ไม่ได้ เพราะสามสิบสองเราเริ่มต้นตรงนี้แล้วตัวสุดท้ายอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นหนูจะเริ่มต้นที่สามสิบเอ็ดไม่ได้ตัวคาบไม่ครบ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูสามารถเป็นไปได้หมดสามสอง สามสาม สามสี่ได้สามห้าได้ไหมตอบสามสิบห้าได้ไหม ไม่ได้เพราะตัวต่ำสุดของเราอยู่ที่สามสิบสี่เพราะสามสิบห้านั้นสามสิบสี่ก็จะไม่มีที่อยู่เข้าใจหรือยังคะเพราะตัวนี้ตารางที่หนูจะสร้างได้ตามเงื่อนไขนี้ก็คือเริ่มต้นที่สามสิบสอง สามสิบสามได้สามสิบสี่ได้ได้สามกรณีเท่านั้นเองค่ะ นี่คือการสร้างตาราง ชัดเจนหรือยังคะ ชัดเจนหรือยังคะ เอาละวันนี้มีการบ้าน การบ้านนะคะ การบ้านให้หนูลองหัดสร้างตารางโดยครูมีข้อมูลให้หนึ่งชุด พร้อมนะ พร้อมนะคะเชียบ กี่คน กี่คน สี่สิบคน
สี่สิบ
จดไว้เลยค่ะหรือไม่ก็คัดคัดหน้าจอไว้เลยนะคะ คัดหน้าจอไว้เลยนะคะ และฟังโจทย์ของครู นะคะ มีสี่สิบคนนะคะ ครูจะให้หนูสร้างตารางนะคะสร้างตารางแจกแจงความถี่ แจกแจงความถี่ โดยต้องการหกชั้นค่ะ โจทย์นะต้องการหกชั้น ค่ะ คนไหนเสร็จแล้วนะคะตารางแบบเมื่อกี้นี้ที่เป็นตารางสามทางนะคะ ตารางหกชั้นนะคะที่เป็นแบบนี้ นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ตารางแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ่ายส่งมาที่ไลน์กลุ่ม เอ็ม หก เลยค่ะ นะคะ ชัดเจน แคปหน้าจอไว้เลยลูกตัวเลขชัดเจนไหมคะ ค่ะส่งวันนี้ค่ะจะหมดชั่วโมง ส่งวันนี้ก็ส่งวันนี้ค่ะที่รัก แคปไปเลยค่ะแคปไปยัง แคปหน้าจอจดไว้เลยนะคะต้องการหกชั้นค่ะ ทำลงในสมุดเลยค่ะแล้วก็ถ่ายตรงนั้นลงมา ส่งมาครูให้ครูนะคะที่ เอ็ม หก ค่ะ เอาล่ะ